โห ป้าไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย ว่าบึงสามพันมีหน้าผาชมตะวันยามเย็นที่สวยสวย ซึ่งอยู่ในเขตวนอุทยานบึงสามพันวันนี้น้องๆเจ้าหน้าที่พาป้ามาเลาะที่นี่ ผาชมตะวัน ป่ะ เดี๋ยวป้าพาไปชมจ้า ป้านะพาเลาะ ไปทุกที่ที่เราจะไป วันนี้นะคะ ป้าจะพาไปเลาะที่วนอุทยานบึงสามพันค่ะ ถ้าเรามาจากเพชรบูรณ์นะคะ หรือจากตัวอำเภอบึงสามพันนะคะ จุดสังเกตก็คือเราจะต้องผ่านหน้าสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันก่อน ตามด้วยขนส่งบึงสามพันแล้วให้เตรียมชิดขวาเพื่อจะยูเทิร์นกลับไปค่ะ พอเลยจุดยูเทิร์นแล้วนะคะมาอีกนิดเดียวค่ะ เราก็จะเห็นเนินเขานะคะ จะเป็นต้นสักขึ้นมากมายเลยค่ะ ให้เตรียมชิดซ้ายจ้า ติดไฟเลี้ยวนะคะ ถึงแล้วค่ะ วนอุทยานบึงสามพันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นะคะ เจ้าหน้าที่น่าจะรอแล้วนะคะเนี่ย วนอุทยานบึงสามพันอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ 5,600 ไร่ มีลักษณะเป็นสวนป่าสักป่าปนด้วยไม้พันธุ์ท้องถิ่น เช่น ไม้แดง ประดู่ ตะแบกแดง เป็นต้น แล้วก็สัตว์ป่าที่พบก็ได้แก่ ลิง ไก่ป่า กระต่าย แล้วก็หมาจิ้งจอก ไป ขึ้นรถไป ออกไปกันเลย หลังจากติดต่อเจ้าหน้าที่วนอุทยานบึงสามพันเรียบร้อยแล้ว น้องๆเจ้าหน้าที่ก็พาเราเดินทางด้วยรถยนต์ ซึ่งการเข้าไปในเขตวนอุทยาน ต้องมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้นำทางหรือพาไป เพื่อความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้ท่าน การได้นั่งหลังรถกระบะ ใบหน้าประทะสายลมทำให้รู้สึกถึงอิสระปลุกพลังพร้อมลุย เลี้ยวเข้าซอย ลัดเลาะผ่านไร่ของชาวบ้าน จนมาถึงเขตวนอุทยาน การเดินทางด้วยรถยนต์สิ้นสุดแค่นี้นะคะ ที่เหลือจะต้องเดินเท้าเข้าไปแล้ว ไปค่ะ วันนี้ออกลาดตระเวนจะดูอะไรบ้างคะวันนี้มีแผนหรือยังคะ
อืม วันนี้เหรอครับ
ค่ะ
ก็ พาไปดูแหล่งที่เที่ยวของ วนบึงสัมพันธ์นะครับ
โอ้ ดินมันนุ่ม
เพราะว่า
เราขึ้นไปข้างบนนู้นใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
นู่นจุดหมายปลายทางเรา
แต่ช่วงหน้าฝนจะแถวนี้อาจจะสวย
โอ้มีเถาวัลย์ด้วย เขาเรียกต้นอะไรคะ
อืมเครือ บันไดลิงครับ
อ๋อเครือบันไดลิง ท่าทางจะอายุมากนะเนี่ย
ครับ
ใหญ่ขนาดนี้
ถึงแล้วครับ
โอ้เราขึ้นมาถึงคุณแล้ว
ตอนหน้าฝนหญ้ามันจะเขียวเป็นทุ่ง
ค่ะ
ช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นแบบดอกหญ้าเป็นดาวกระจายแบบหมุนตัวเอง เป็นรูปพายุ
เนินนี้มีชื่อไหมคะ
ยังครับ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะคะอ๋อ
ก็เราสามารถกางเต็นท์ได้
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องห้องน้ำยังไม่มี
น้องนะ จะสามารถพักผ่อนมาชมวิวได้
สำคัญเรื่องน้ำนะครับ
แต่จุดนี้เรายังถ้าเกิดซึ่งถามว่าจะมีคนมากางเต็นท์เราต้องติดต่อ ที่วนอุทยานก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่อนุญาตให้ขึ้นมาโดยพลการ
ใช่ครับ
หินบนนี้แปลกค่ะ มันหินมันลักษณะว่า มันแตกออก เหมือนมันโดนเฉือนเชือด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  ฤาษีนินจาฮาโตริ
หินที่พบที่นี่มีลวดลายแปลกตา บางส่วนพบฟอสซิลของสัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์เหมือนที่บ้านโพธิ์และภูน้ำหยด
ดูวิวดูวิวดูวิว พื้นที่ด้านนี้ก็ยังเป็นของวนอุทยานอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เห็นเป็นแนวป่าสักทั้งหมดนี่คือของวนอุทยานทั้งหมดเลยนะคะ
ของวันนะบึงสัมพันธ์นะครับมีเนื้อที่ประมาณ 5,600 ไร่นะครับ น่าจะเป็นป่าผืนสุดท้ายมั้งครับที่ว่าใหญ่ที่สุดในของอำเภอบึงสัมพันธ์นะครับก็ถ้าไม่มีไฟไหม้สัก 3-4 ปีนะครับระบบนิเวศของป่าเนี่ยอาจจะคืนมาแล้วก็ป่าอาจจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
เดินไปดูฝั่งนี้บ้างมุมนี้บ้าง
ส่วนมากก็จะเป็นสายแคมปิ้ง นั่งชิลๆคิดว่าเหมาะกับสายแคมปิ้งกางเต็นท์อะไรประมาณนี้ บ้านเราที่เที่ยวสวยอยู่ครับ
น้อง แต่คนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
ครับ
ที่สำคัญถ้าเกิดคนมาเที่ยวต้องฝากเรื่องของความสะอาดขยะ เอามาแล้วต้องเอากลับไปด้วยสำคัญมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมีลานกว้างอยู่ครับพอได้เยอะอยู่
จริงๆตรงนี้เหมาะที่มากางเต็นท์จริงค่ะ
ครับ
เพราะมันมีพื้นที่ราบด้วย จุดกางเต็นท์ที่เจ้าหน้าที่เคยเห็นในเขตบ้านเราอะตรงไหนที่พอกางได้อีกคะนอกจากจุดนี้แล้วอะค่ะมีอีกที่อื่นอีกไหมคะ
ก็ที่หน่วยครับ
อ๋อที่หน่วยเลย
จะมีเต็นท์ให้
อืม ก็คือด้านล่างที่เราขึ้นมานั่นนะคะ
ใช่ครับ
จุดนั้นมีเต็นท์ให้และมีชุดเครื่องนอนให้ด้วยไหมคะ
มีครับ
มีให้เบ็ดเสร็จเลยสำหรับคนที่สนใจ แล้วปกติตอนนี้มีคนไปพักบ้างหรือยังคะ
ก็จะมี พวกนักท่องเที่ยวที่ว่าขับรถมาเที่ยวภูทับเบิกเขาค้อพักจุดบริการ
อืมฮึ
ก็คือที่วนะครับ
ค่ะ
ก็หยุดพักรถนอนบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้
อ๋อ โอ้จริงคนเป็นคนอยู่บึงสัมพันธ์ก็ไม่รู้นะคะว่าจุดนั้นสามารถพักได้ด้วยนะเนี่ย
ครับ
ค่ะ แต่มีนักท่องเที่ยวช่วงหน้าเทศกาลที่เขามาเที่ยวเยอะๆใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะมีไปพักผ่อนบริเวณนั้นพักรถบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ถือโอกาสพักผ่อนด้วย อืม จริงๆถ้าเราจัดทริปพานักท่องเที่ยวเที่ยวนะคะเปิดรับเป็นอะไรเป็นช่วงๆ
ครับ
ช่วงเวลาแล้วก็รวบรวมนักท่องเที่ยวแล้วก็ พักที่นั่นแล้วก็พา ออกลาดตระเวนอย่างนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันค่ะ
ครับ
เผื่อสายขาลุยชอบแนวนี้
ครับขาลุยเขาชอบอยู่แล้วครับ
อ่า ฮะ บางคนหลายๆคนชอบธรรมชาติ
แต่ถ้ามากางเต็นท์ที่นี่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มาดูแลครับ ติดต่อก่อน
อืม ขอให้ติดต่ออย่างเดียวติดต่อได้ก็มาได้
ครับ
หลังจากเดินดูจุดที่น่าจะเป็นลานกางเต็นท์เรียบร้อย ป้าก็จะกลับเพราะเย็นมากแล้ว แต่น้องโบ๊ทบอกว่าให้รอดูตะวันตกดินมันสวยงามมาก แหม ขายของสักขนาดนี้ก็ต้องอยู่ชมกันซะหน่อย ระหว่างรอก็นั่งฟังเรื่องราวการปฏิบัติหน้าที่ของน้องๆหลายเรื่องทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเท และเสียสละเป็นอย่างมาก ด้วยจำนวนเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่น้อยนิดกับภารกิจพิทักษ์ผืนป่าอันกว้างใหญ่ ป้าขอคารวะในน้ำใจของน้องๆเลยค่ะ ดวงตะวันค่อยๆเคลื่อนลงมาทีละน้อย ได้พบความสวยงามดังน้องโบ๊ทว่าไว้ แต่เย็นมากแล้วจึงบอกน้องๆกลับกันก่อนมืด เพราะเกรงใจตอนลงเขาจะเป็นภาระให้น้องๆค่ะ เอาไว้ถ้ามีโอกาส ป้าจะมาขอดูตะวันตกดินและนอนชมดาวบนผาชมตะวันนี้สักคืน ชื่นชอบคลิป กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจ มีข้อติชม หรือจะแนะนำสถานที่น่าสนใจ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลย วันนี้สวัสดีค่ะ